สวัสดีครับ test ก่อนซ่อมนะครับกับเจ้า Nikon เอฟ เอ็ม ทู ตัวนี้เป็นรหัส รหัส หกแปดแปด นะครับ อืม ลูกค้าแจ้งว่ามันไม่ทำงานนะ อ่ะ ผมเปิดให้ดูภายใน ภายในก็สภาพจัดว่าดีนะครับ อืม ม่านเรียบนะครับ ก็คือสาเหตุที่มันค้างเนี่ยก็เพราะว่าตัวม่านมันติดขัดนะครับ ซึ่งอาการแบบนี้เป็นปกติของ Nikon เอฟ เอ็ม ทู เวลาเกิดอาการติดขัดเนี่ยจะจะเป็นจากสาเหตุนี้แหละ ก็เดี๋ยวผมจะทำการรื้อออกมาทำความสะอาดพวกตัวเครื่องชัตเตอร์นะครับ แล้วก็ test ให้ดูตอนเสร็จเลยแล้วกัน สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับเจ้า Nikon เอฟ เอ็ม ทู ตัวนี้เป็นรหัส หกแปดแปด นะครับ มาในสภาพที่ชัตเตอร์ไม่ทำงาน ชัตเตอร์ค้างนั่นเอง อืม ทีนี้ผมจัดการเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว จะเอามาให้ดูโดยรวม อืม อ่ะ ดูโดยรวมก่อนนะครับ ผมล้างทำความสะอาดไปให้แล้วนะ อืม สภาพค่อนข้างจะดีนะครับ ด้านในก็สภาพดี ด้านหลัง ตอนแรกด้านหลังเนี่ยมันจะมีสีลอกตรงนี้ อืม ลูกค้าอยากให้เก็บสีให้นะครับ ผมก็เลยทำสีให้ตรงนี้เป็นสีดำ ต่อมา ผมจะ test การทำงานเบื้องต้น อันดับแรกเช็ค depth ตรงนี้นะครับ เวลากดกลไกจะต้องกระดิกแบบนี้นะ อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวปลดล็อกเลน พอกดตรงนี้จะขยับ เดือยจะขยับ บางตัวเนี่ยมีอาการสนิมกินแล้วค้าง เวลาใส่เลนไปแล้วถอดเลนออกไม่ได้นะครับ ต่อมาเป็นตัว synchronize กับเลน วัดแสงจะ sync กับเลนจุดนี้นะ มันจะต้องดีดกลับนะครับ ไม่ติดขัดนะ ต่อมาเป็นตัวนับฟิล์ม ผมจะ test ไปถึงหกพอนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก restart โดยการเปิดฝาหลัง ปึ๊บ อ่ะ กลับไปที่ S เหมือนเดิม ภายใน ภายในทำความสะอาดไปให้แล้วนะครับ ตัวม่านใหม่เอี่ยม ทีนี้มา test speed shutter กัน เวลาเอาตัวกอฟิล์มเนี่ยขึ้นมาเนี่ยกดตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยมันจะมีลูกศรกดลงไป กดและดึงขึ้นมา แจ้งไว้นะครับว่ามันทำงาน ผมเข้าใจว่าลูกค้าใช้เป็นอยู่แล้วล่ะ test speed shutter speed shutter B อันนี้ B ต่อไปเป็น speed หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบห้า สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า สองห้าศูนย์ ห้าร้อย หนึ่งพัน สองพัน สี่พัน speed shutter สูงๆ ตั้งแต่ประมาณ สองห้าศูนย์ เนี่ยมัน เอ่อ speed shutter เนี่ย อาจจะจับไม่ทันนะครับ วิดีโอมันจับ speed shutter ไม่ทันเนื่องจาก frame rate ของวิดีโอนะครับ อืม แต่ถ้าลูกค้านำไป test แบบผมเนี่ย มองด้วยตาเปล่าจะเห็นนะครับว่ามันเปิดนะ เรื่องชัตเตอร์ผมรับประกันให้อยู่แล้วนะครับ อืม ต่อมา test เจ้าตัวปรับ ไอ เอส โอ ผมจะ test ไปที่สูงสุดก่อน หมุนไปที่ อืม หกพันสี่ร้อย ต่อมา ปรับไปที่ สิบสอง อืม ไม่ติดขัดนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย นะ เวลาใช้งานก็คือดึงขึ้น ดึงขึ้นและหมุนนะครับ อืม ผมจะตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย อืม ส่วนอื่นๆ ตัวนี้เป็นตัว เป็นตัวถ่ายภาพซ้อนนะครับ Double Exposure นะ เวลาใช้งานก็คือกด ลงแล้วก็ ขึ้นชัตเตอร์อย่างนี้นะครับ อืม เวลาใช้งานเนี่ยหนามเตยมันจะไม่วิ่งนะ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดู กดลงปุ๊บขึ้นชัตเตอร์เห็นไหมหนามเตยไม่วิ่ง ถ้าใช้งานปกติหนามเตยมันจะวิ่ง เห็นไหม ต่อมา test หนามเตย หนามเตยตอนนี้ล็อกอยู่นะครับ อืม กอกลับไม่ได้นะครับ ต้องเวลากอฟิล์มกลับต้องกดตัวนี้ปุ๊บ หนามเตยก็จะปลดล็อก และสามารถกอฟิล์มกลับได้ ถ้าต้องการเลิกใช้งานก็ขึ้นชัตเตอร์ หนามเตยจะล็อกอัตโนมัติ ต่อมา ขึ้นชัตเตอร์ปุ๊บ อ่ะตัวเนี้ยเป็นตัวล็อกชัตเตอร์ตามปกตินะครับ คือถ้าเกิดการชัตเตอร์อยู่ในตำแหน่งเนี้ยมันจะกดชัตเตอร์ไม่ได้ จนกว่าเราจะง้างออกมาอย่างนี้ อันนี้เป็นปกติของระบบนะครับ วัดแสงก็เช่นกันนะ ถ้า ถ้าตำแหน่งอยู่แบบเนี้ย การชัตเตอร์ตำแหน่งนี้ วัดแสงจะปิดการใช้งานนะครับ ส่วนวัดแสงผมไม่ test ให้ดูนะ เพราะว่าวัดแสงเนี่ยมันทำงานมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำงานตรงกับตัวอื่นๆด้วย นิคอนตัวอื่นๆเนี่ยทำงานใกล้เคียงกันเลย สาเหตุที่ตอนแรก มันไม่ทำงานเนี่ย เพราะว่ากระจกมันค้างนะครับ อื่นๆ มีอะไรที่ต้อง test อีก timer อ่ะผมจะ test timer Speed Shutter หนึ่ง ขึ้นชัตเตอร์ และ Timer กดชัตเตอร์ ปึ๊บ ม่านสะอาดดีนะครับ โอเค ตัวโฟกัสสกรีนก็ล้างทำความสะอาดไปให้แล้วนะครับ เห็นไหม ตัวปริซึมมีเสื่อมตรงกลางนะครับ เป็นเส้นบางๆ คือถ้าเกิดโฟกัสตรงกลางของปริซึมเนี่ยถึงจะเห็น แต่เวลานำไปใช้งานเนี่ย เราใส่เลนไปแล้ว แล้วเอาไปใช้งานเนี่ย แทบจะมองไม่เห็นเลย อืม โอเค อื่นๆก็ไม่มีอะไรละ ยังไงผมขอจบคลิปวิดีโอเทสไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ